ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา
นี่แหละครับตอนนี้เราอยู่กันตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นการใช้แผ่นพื้นสำเร็จ ทำเป็นผนังกั้นดินเนื่องจากว่าดินมันมีการยุบตัวแล้วก็ทรุดนะครับนี่คือบริเวณที่มีการ ทรุดแล้วก็ยุบตัวลงไปนะครับซึ่งอันนี้รื้อออกแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูป นี่นะครับ ใช้เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปเสียบลงไปในดินแบบนี้นะครับนี่คือเสียบลงไป ในดินนะครับพอเสียบลงไปในดิน ปุ๊บนะครับเห็นไหมว่ารอยต่อ ก็จะมีการ ก่อปูนไว้นะครับแต่ละส่วน นะครับแล้วก็มีการ ใช้ปูนมาเป็นโบกทับอยู่ข้างบนนะครับเราจะเห็นว่าด้วยปูนที่โบกทับถ้ามันบาง แล้วถ้าไม่ใส่ลวดกรงไก่นะครับ หรือไม่ใส่เหล็กก็จะแตกแบบนี้นะครับอันนี้คือเพิ่งทำได้น่าจะไม่เกิน เดือน2เดือนนะครับก็จะแตกแบบนี้แล้วนะครับเพราะเราถึงว่าทำไมการใช้ ทำผนังกั้นดินถึงเป็นโฟมเพราะเราสามารถเอาแผ่น EPS นะครับยึด กับแนวคานแบบนี้ได้ถ้าเรายึดไว้ปุ๊บนะครับดินที่ยุบลงไปมันก็จะไม่ยุบตามนะครับแต่ต้องใช้แผ่น EPS ที่หนาประมาณ6นิ้ว5นิ้วถึง6นิ้วนะครับเพื่อให้มันมีความแข็งแรงแล้วก็รับแรงดันของดินได้นะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทำผนังกั้นดินไหลเข้าใต้บ้านนะครับก็แบบนี้ก็ทำได้นะครับจริงๆก็แค่ยุบตัวและทรุดลงไปก็ไม่อันตรายนะครับอันนี้ก็เป็นระบบท่อที่เว้นไว้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านสามารถติดตามได้นะครับวันนี้ก็มาอยู่หน้างานที่นี่ก็เลยถ่ายมาให้ท่านได้ติดตามกันครับ มีคำถามมีข้อสงสัยกับช่างรู้คู่บ้าน 0917893563 หรือ Line @sunchai ครับติดตามกันครับ